การปรับปรุงหลักสูตรใหม่ได้ปรับปรุงหลักสูตร โดยตั้งใจจะให้เป็นหลักสูตรที่มีความยืดหยุ่น ผู้เรียนสามารถเลือกเรียนในสิ่งที่ตัวเองสนใจได้มากขึ้นกว่าเดิม เราเพิ่มทักษะที่เป็นทางเลือกให้นักศึกษา การสร้างภาพ3มิติทางการแพทย์ การทำเว็บไซต์ การทำ mobile application ทักษะความเป็นผู้ประกอบการ หลักสูตรได้ปรับปรุงหลักสูตรใหม่ให้มีความทันสมัยมากกว่าเดิม โดยตั้งใจจะให้เป็นหลักสูตรที่มีความยืดหยุ่น ผู้เรียนสามารถเลือกเรียนในสิ่งที่ตัวเองสนใจได้มากขึ้นกว่าเดิม และตรงกับความต้องการของผู้ใช้บัณฑิตในอนาคตด้วยครับ นอกจากทักษะพื้นฐานที่เรามีจากหลักสูตรเดิมแล้ว เราเพิ่มทักษะที่เป็นทางเลือกให้นักศึกษา อย่างแรกเลยคือทักษะการสร้างภาพ3มิติทางการแพทย์ การใช้ภาพทางการแพทย์จาก MRI CT scan มาทำหุ่นจำลองทางการแพทย์ การเพ้นภาพ3มิติที่เป็นลักษณะของดิจิทัล และการสร้างโลกเสมือนเพื่อฝึกหัตถการทางการแพทย์ อีกทักษะหนึ่งคือการทำเว็บไซต์ การทำ mobile application การผลิตสื่อมัลติมีเดียสำหรับโซเชียลมีเดียต่างๆ ก็จะมีเรื่องของการทำโปรแกรม การเขียนโปรแกรมบ้าง เพื่อให้นักศึกษานั้นสามารถไปทำงานในวงการที่เกี่ยวกับ IT ได้ อีกทักษะหนึ่งเป็นทักษะสำหรับยุคปัจจุบันและอนาคต คือทักษะความเป็นผู้ประกอบการ ในเรื่องของการสร้าง branding การทำสตาร์ทอัพ ทักษะเป็นการเป็นผู้ประกอบการทั้งหลายเหล่านี้นะครับ เป็นส่วนหนึ่งที่เราบรรจุเข้ามาในหลักสูตร พอเข้ามาปีหนึ่งเนี่ยทุกคนจะได้เรียนเหมือนกันหมดนะครับ เรียนวิชาเกี่ยวกับศึกษาทั่วไปของมหาวิทยาลัยมหิดล และวิชาพื้นฐานอื่น ๆ ของหลักสูตร ปี 2 เรียนวิชาที่เป็นวิชาผลิตสื่อมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการวาดภาพ การถ่ายภาพ การผลิตตัดต่อวิดีโอนะครับ การทำมีเดียต่างๆ การปั้น หรือการออกแบบกราฟิก นักศึกษาจะได้เรียนวิชาวิทยาศาสตร์การแพทย์พื้นฐานควบคู่ไปด้วย เพื่อที่จะได้รู้จักตัวเองมากยิ่งขึ้น ว่าตัวเองชอบแบบไหนชอบเส้นทางไหนนะครับ ตอนปี3เนี่ยจะต้องเริ่มตัดสินใจและเลือกแล้วนะครับว่าอยากเรียนไปทาง3มิติ หรืออยากเรียนไปทางโซเชียลมีเดีย online content ก็จะเริ่มมีการแยกกันเรียนหรือรวมกันเรียนบ้างในบางอย่าง เพื่อทักษะที่ตัวเองสนใจและมุ่งหวังที่จะไปทำงานในอนาคตครับ หลักสูตรนี้เหมาะสำหรับน้องๆนักเรียนนะครับที่สนใจทางด้านการผลิตสื่อ และมีความรู้หรือยังสนใจในหลักของวิทยาศาสตร์อยู่ในตัวเอง เป็นกลุ่มคนที่สนใจทั้งวิทยาศาสตร์และศิลปะ และมุ่งหวังจะออกมาทำงานในการผลิตสื่อเพื่อแขนงวิทยาศาสตร์ อีกกลุ่มหนึ่งนั้นก็จะเป็นกลุ่มที่คนรักการผลิตสื่อและนิยมในการคิดวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อไปผลิตสื่อออกมา ไม่ว่าจะเป็นสื่อเพื่อสังคมไหนกลุ่มไหนหรือการศึกษาสาขาไหนก็ตาม หลักสูตรนี้สามารถสอนให้นักศึกษาสามารถผลิตสื่อการสอนหรือสื่อเพื่อการสื่อสารประชาสัมพันธ์ และตรงกับความต้องการของสังคมในอนาคตได้ครับ